อืม
สี่หนึ่ง
พ่อเราเขย่าครั้งแรกได้สี่หนึ่งเด้อพี่น้องเขย่าจักเทียพ่อ
พ่อ เอาทีเดียวพอแล้ว เอ็นเอ็นพ่อ
เอาเทียเดียวเลยเนาะโอ้ครับพี่น้อง
มา แมน แมนแมนแมน
นี่ คนมาถวายเนี่ย
อ่ะ
เป็นเจ็ด
โอเคนะครับผมตามนั้นนะครับ
เจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสองพี่น้องเนี่ย
เก้าศูนย์หรือเก้าแปดสามไม่นะควร
เก้าแปดสามเก้าศูนย์สามก็ได้น้องอามคล้ายๆเลขศูนย์
นี่ตรงนี้ก็แปด
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับอ่าช่องอำพล channel กับหนุ่มอามคนเดิมครับเมื่อนี้ อ่าโทรหาน้องอามนัดกันมาตามเลขให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วก็มาตามติดเลยครับแม่ตะเคียนยายลำตะคอง งวดที่แล้วบ่ได้มาพี่น้องก็เลย เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าให้ให้มาตามให้แหน่ถึงเอ่อจังใดก็มาตามเมื่อครับพี่น้องเดี๋ยว เพราะว่าอยากให้พี่น้องได้พ้อเลขเด็ดๆกันเนาะ เดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งนำกันเลยครับผม
ตายไหม
หาเบิ่งเลข
ตายไหมโอ้
เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
ถือว่าเป็นทำความสะอาดดีได้ไหม
ทำความสะอาดจังหน่อยแหน่
กวดจำเป็นเด้อไม่กวดนะ
อืม
ไม่กวดก็จำเป็น
บ่ได้เอาไม้กวาดมาพี่น้องเที่ยวหน้าล่ะครับไปซื้อๆมาพอดีฟ้าวๆมาพี่น้อง นี่ครับ พอท้องรอเราก็จุดเทียนแล้ว แม่ตะเคียนยายลำตะคองครับพี่น้อง เดี๋ยวมาให้เบิ่งกันเลยครับว่างวดนี้สิได้เลขเด็ดๆตัวใดไปฝากพี่ฝากน้องครับ นี่ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ลมเย็นวอยวอยน้ำก็ขึ้นหลายเย็นดีครับบรรยากาศยามแลง นี่แหละครับ มายามใดก็ ดีใจครับที่ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตั้งใจมาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆให้พี่ให้น้องคือเก่าครับ นี่แหละครับแม่ตะเคียนยายลำตะคองครับ เพิ่นต้นใหญ่อีหลีครับคือพญานาคเลยครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งปลายไม้เพิ่น เพราะนั่นเป็นหากเพิ่นครับคือพญานาคครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับเบิ่งโอ้เพิ่นต้นใหญ่อีหลีครับพี่น้องเนี่ย นี่แหละครับผม เดี๋ยวจักหน่อยก็ให้พ่อจุดธูปจักหน่อยก่อนเด้อ พ่อจุดธูปแล้วก็สิพาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆเลยครับพี่น้องครับผม พ่อเลขไปพ่อ พ่อเลขไป มากับพ่อนี่สบายใจหลายอย่างครับพี่น้อง พ่อเราเป็นลมโซเอ่อลมโพลมไส้ให้ไปใส่กับม้วนม้วน
ใกล้สิพ่อ เดี๋ยวตามต่อ
ได้ครับ
เห็นแล้ว
อ้าวพ่อเห็นเลขแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวพาไปเบิ้ง
พลาดยากอยู่ได้รอดยากอยู่ได้ถ้าพ่อเห็นน่ะ
เออเออ เดี๋ยวพาไปเบิ้ง
ตะเกาแล้วเว้าหยังมันจะ มักจะ ตรงใจตรงคำบอกของเราอยู่ได้พี่น้องเดี๋ยวพ่อพาเบิ่งเด้อ นี่แหละครับแม่ตะเคียนยายลำตะคองครับผม
เที่ยวอันเที่ยวนั่นเที่ยวที่ว่ามันเขาพากันมาเบิ้งอยู่หม่องใด
ที่ผมก็จำบ่ได้เลยพ่อ
ไม่กวาดไม่ไม่กวาดไม่มีนั่นนะ
ว่าสิซื้อมาอยู่ลืม
เดี๋ยวมา
เห็นไหม
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าเดี๋ยวไม่กวาดไม่ได้
มาเถอะนะไม่กวาดมา
แม่นแม่น
มากวาดอันนี้มานี่เดี๋ยวว่าไงคือเขามาทำความสะอาดกันเลย
อืม แม่น
ของเดี๋ยวนี้มาทำความสะอาดหมดเลย
ปวดนี่ไหมเพราะว่า หมามาออกลูกหลายแม่อยู่
งานเยอะ
มันก็เลยมาคุยมาหยังแน่ครับพี่น้อง
นี่ครับ ช่องของคน channel
สวัสดีครับผม
ติดตามกันไว้นะครับ
ครับ
มาขอโชคขอลาภกันนะครับผมนะครับ
น่ ได้แท้ครับพี่น้องวันนี้
เดี๋ยวอ้าวพ่อทองแลสวัสดีครับ
นี่แหละครับ
ดีใจอีกแล้วตามเคยนะครับผม ดูดิเอาเบิ้งไงเบิ้งเป็นแนวทางเอา
หาเบิ่งเลขนะ อืม
ให้ดูเป็นแนวทางเอานะครับ
นี่เห็นแล้วดิ
พอเราเห็นเลขแล้วครับพี่น้อง ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ห้าเก้าเจ็ด ที่เห็นเร็วเนี่ย
อืม
ห้า เก้าเจ็ด
อ๋อเนี่ยเนี่ยห้ามองอย่างนี้นะครับ ห้าเก้าเจ็ดหรือห้าเก้าหนึ่งก็ได้นี่ตรงนี้หนึ่ง หนึ่งเจ็ดก็ได้พ่อดูมันคล้ายเป็นหนึ่งเจ็ด
เออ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 
หนึ่งเจ็ดเก้าเหรอ
อืม เออเดี๋ยวก่อน
นี่ครับ ห้าเก้าเจ็ดหรือเปล่าหรือห้าเก้าหนึ่ง เนี่ย
อืมอืม
ใช่ไหม ตรงนี้ อืม
อันนี้ยังไม่
อืม
ครับ
หรือว่าท่านให้ดูเป็นแนวทางก่อน
ก็เป็นดูเป็นแนวทางเอาเผื่อจะตรงตัวเลขกับกับท่านผู้ชมเอานะครับอาจจะตรงใจกับท่านผู้ชมก็ได้เนาะ
อืม โอเค
อื
อืม
ม
นะโอเค
อ่าเก้าเจ็ดหาเก้าหนึ่งบอกว่า
ไปอัน
ครับผม
นี่
อะไรนะ อ่ะไปไปดูตรงนี้ก่อน
เก้าเจ็ด
โอ้แม่นพี่น้อง
เป็นไรเดี๋ยวนี้มาชัดๆได้เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ
โอ้ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดครับพี่น้อง
ไอเรื่องป้ายนะครับท่านผู้ชมบางท่านก็โอนตังมาให้ดูเล็กน้อยนะคือ ไปทำป้ายนะ งวดหน้านะครับเราจะได้ถวายป้ายแม่ นะครับ ว่าโทรศัพท์ทางร้านเขาแล้วคืออยากจะ ไหว้ นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมบอกว่า เมื่อไรควร ที่ผมบอกว่าจะเอาพวงมาลัยมาไหว้อะคือมาไหว้แล้วนะคือเรามาลำตะคองอ่าแต่ว่าไม่ได้มาถ่ายคลิปแต่พวงมาลัยหายไปสามไปสี่ห้าพวง
ฮะ อืม เอาคือหายไปได้น้อง
สีเหลืองอำสื่อมาเป็นบอกว่าซื้อมาเจ็ดชุด นี่เอามามาหอยนี่ที่บอกว่าเดี๋ยวจิมาหอยไฮเดอร์เขาว่าเขามาเดี๋ยวมาทางเขามาเขามาแล้วมันเขาลืมไหม
อืม อืม
ลืมมาหอยมาที่เนี่ยทำซื้อพวงมาลัยไอ้เจ็ดสีนั่นเหลืออยู่สองพวง
มันหายไปใส่น้องอ่ะ
นี่ท่านผู้ชม อ่า แต่เพราะว่าเมื่อนั้นเข้าไปเอาเอาถุงออกก่อนเอาถุงออกใส่สองถุง เสียมากครับอ่ามากไก่ปู
โอ้
อ่าช่วงนั้น
มีคนหยิบไปวะ
พวกหูต้องมีต้องห่วงไงต้องคือมันไม่อ่ะ
มันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ท่านผู้ชมนะครับ
บ่ว่ากันพี่น้อง
เดี๋ยวผมไปซื้อมาให้ใหม่นะครับที่บอกว่าคุณพี่อะไรที่บอกจุฑามาศจุฑาทานที่จุฑาทาน
อืม
แล้วก็อีกคุณพี่หนึ่งก็นั่นแหละ นะครับเดี๋ยวผมไปซื้อมาไหว้ให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับคือมันมันหายมันเจ็ดสีแล้วก็พวงดาวเรือง
บ่ได้เอาถุงออกเนาะ
บ่ได้เอาถุงออกมันมาหอยเพิ่นเลย
อ๋อมันเลยใหม่พี่น้อง
อ่า คือเฮาคือคือคือเฮาอยากเอาถุงออกได้แต่มันมันไม่เนี่ย
อาจจะมีคนหยิบไป
เสียดายมัน
อืมอย่ามันเก่าเนาะ
วันนั้นผมมาผมมาอะไรมากับปุ๊สองคนนะครับมากับปุ๊
อื ม
อ่าวันนั้นที่หลังเลขออกก็แหละนะครับมากับปุ๊แล้วก็มามา เพราะว่าพวงมาลัยมาอยู่ในรถก็เลยผ่านมาแล้วก็มาไหว้ได้เลยครับผมนะครับแต่ไม่เห็นพวงมาลัยแล้วครับเหลือแค่แค่สองพวง
อืม อืม
ครับผมอ่ะตามนั้นเดี๋ยวผมมาไหว้ให้ใหม่ครับ ของคุณพี่จุฑาทานนะครับเพราะว่าผมมาไหว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับ
ครับ เดี๋ยวหาเบิ่งเลขเด็ดๆนำกันเลยครับพี่น้อง โอ้ต้นใหญ่แห้งครับพี่น้อง
แล้วเนี่ย คือ
ต้นใหญ่น่าสนใจเนาะ
คือแบบว่ามีคนเข้ามาอยู่แต่เราไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรบ้างไง มีคนเข้ามาแต่เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง
อืม มันหลายคนเนาะอืม บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาก็ มาถวายมานี่ตาม กำลังเฮาล่ะเนาะเฮามาบ่เป็นหยังเฮาก็ถวายไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พวงมาลงพวงมาลัย นี่ครับบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง เบิ่งกุญแจล็อกรถไป จะสิมาขอโชคขอลาภหาเลขเด็ดๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
พี่น้องน้องอาร์มพอเลขแล้วครับพี่น้อง
ครับ อ่าโอเคครับ มีศูนย์มีสาม ศูนย์สามสี่ครับผม อ่าดีนะไม่เป็นศูนย์สามห้า ถ้าไม่ศูนย์สามสี่ก็เป็นศูนย์สามเก้า
น้องอาร์มพอเลขเด็ดแล้วพี่น้อง
เห็นนะครับ อ่าที่จริงอ่ะศูนย์สามยังเห็นแต่ก่อนมันเปลี่ยนเป็นแปดแต่ก่อนนะ
อืม
อ่าตรงนี้นะครับที่เห็นที่เห็นบ่อยๆนะครับ คนละกินด้วยนี่เลยครับผม
<laughs>
เออเห็นว่าความลำบาก
หมดเข้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นตัวไหนน้องอาร์ม
เข้าไปตรวจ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  ถ้าว่าศูนย์สามสี่กับศูนย์สามห้าศูนย์สามเก้า
โอ
มีสามมีเก้าความ
้
ตัวนี้ตัวนี้เบิ้งเบิ้งดีก็เป็นเก้าได้เก้าสามเอ้า ถ้าเบิ้งดี มันก็บ่ใช่ว่าศูนย์เด้
มันเป็นแปดสามบ่
มันเป็นมันเป็นทั้งเก้าทั้งสาม
อ๋อ
เออเบิ้งเอาก็ได้นี่นี่คือจังหางเก่าๆนี่หางเก่าจักหน่อยหนึ่ง นะครับฮะ โอเคตามนั้นครับผม
อื ม
แล้วแต่ผู้ชมท่านไหนจะเห็นเด้อโอ้โหหัวอ่อนตังมาละ
<laughs> ระวังระวัง
เออโอ้โอ้เข้ามาเข้ามา เอาโอ้ยเนาะ
อืม
ไหนเบิ้งไปเบิ้งกันนะประมาณ
ไหนไหน
ไอ้ช่องอาพลไปดูครับผมนี่นะครับมุดไปข้างในครับผมนี่แหละความลำบากคุณนะ เบิ้งกระจอกระแจอยู่ในคุณนะ อ่านะครับ ไปไอ้นั่นคนเบิ้ง นี่นี่
มันเป็นเก้าสามพี่น้องเนี่ย
อืม ไหนไม่ควรเอาไปควรไม่ได้ที่
เป็นเก้า เก้าสามเก้าศูนย์สามครับเนี่ย ครับผม
เลข เลขก็เปลี่ยนดูของท่านแม่งก่อน เก็บของครับ เออ
ตะเลขงามๆพี่น้องมาไหนพอตะเลขเด็ดๆครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ อืม
หาของเชื่อ เกี่ยว ไม่นะควร
ของเขี้ยหยาเอา
นะควรมาเบิ่งหมอนี่กันนะ
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
มีแต่เลขเด้อพี่น้องนะเอา
เอาอย่างอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเบิ่งเดี๋ยวละมองเบิ่งเดี๋ยวละมอง
เรียกตัวนี้
เลขอีหยังก็สิหลายแต่พี่น้อง
ไม่นะควร
เอาแล้วงาน
มองแล้วมองแล้วลงลงไม่นะควร เลขชัด
เอา เลขขึ้นงามจัง
เลขชัดตัวนี้ไหมนะควร
อื
เราให้เบิ่งเอาเป็นแนวทาง
ม
ไม่นะควร
เด้อนี่ก็ได้เจ้าเรื่องนี้
นะควรก็เป็นสาม
อืม
นะควรสามเก้า สามเก้าหรือสามเจ็ดนี่ ฮะ
ใช่หน้าเบิ่งนำ
เห็นปะ นี่ไหมไหมไหมเห็นปะไหมไหม เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงได้ท่านผู้ชม นี่ไหม สามห้วยข้างล่างกับมีตัวนี่ไหมมันเป็นตาไหม
ตามไม่
ตาไม่
ศูนย์แปดตัวนี่ มันเป็นตาไหมนี่นี่ไหมมันเป็นตาไหมนี่เห็นไหมเห็นด้วยตามวะตาไหมนี่นี่ศูนย์นี่แปดนี่
อื ม โอ้เลขเลขแปดก็งามตัวน่ะ
ข้างเทิงนี่ก็ ถ้าบ่แปดเอามันคือคล้ายๆแปดแท้ ฮะ นี่ไหมถ้าบ่สามเก้าก็สามเก้าศูนย์บ่สามแปดศูนย์สามเจ็ดศูนย์
แมนสามเก้าศูนย์ครับน่ะ
นี่ศูนย์แปดไม่นะคนศูนย์แปดเท่าไหร่ไหม
ศูนย์กับเลขแปดนี่ย่างงามเลยอามนี่
เออ
นี่นี่นี่ ถ้าบ่บ่ว่าตัวล่างนี่เป็นแปดแปดศูนย์แปด้นี่
โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุกอีกแล วขนลุกอีกแล้ว ขนลุกอีกแล้วครับท่านผู้ชมเออ
เป็นศูนย์แปดแปดศูนย์แปดครับพี่น้อง
อืม
ข้างบนนี่จะเป็น สามเก้าศูนย์
ถ้าว่าสามกับแปดอ่ะบางหันมันมันมันไม่คือจังงงงแปด
แปดเก้าศูนย์
เออ
แม่นแล้วพี่น้อง โอ้น้องอามเบิ่งเบิ่ง
แสดงว่า มีแปดมีสามมีเก้าตัวนี้
มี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 งวดนี้พลาดบ่ได้ครับพี่น้อง
แปดเก้าสามเก้าสามแปด
ไอ้เก้านี่น่าว่าติดมาแท้อาม
แม่นบ่
ติดแท้
โอ้
โอ้งามงามงามเลยพี่น้อง
โอ้เหลียงามท่านผู้ชมเอ้ย
อืมเลขงามเลขงาม
สองแปดศูนย์นี่แหล้ว
มีแต่เลขพี่น้องเอ้ยมายามไหนก็ได้แต่เลขงาม
เอาให้ท่านผู้ชมเขาเบิ่งเอาว่าเบิ่งเป็นจังได ครับ เอาโอเคตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
เบิ่งเอาใส่กันเบิ่ง
ตัวไหนต้องอาม
มีมันมีศูนย์
อ้าวศูนย์คืองามแต่น่ะ
มันมีศูนย์
อันอันอันนี้ก็ที่เห็นบ่น่ะ
มันเป็นตาไม้แตกมันเป็นตาไม้แตกเห็นแล้ว
คนคนที่สามก็มี ตรง
สามศูนย์แล้วพ่อน่ะ
เห็นบ่
พ่อเห็นตัวใด
ก็เห็นนี่มันมีสามมีศูนย์
มันมีแต่เลขครับท่านผู้ชม
มีเก้ามีหกว่ะ
แต่ตึกงามงาม
ตามที่พ่อเห็นนี่นี่
ที่เขาทาแป้ง
อ่า
สั้นก็เป็นหกสามศูนย์
มี มีสามมีเก้ามีหกมีศูนย์ว่ะ
ที่เขาทาแป้ง
เออตามที่เห็นนี่ดิ
หกสามศูนย์เก้าหกหกเก้าพี่น้อง
แม่นมาเลย
เห็นบ่
แม่นครับพ่อ
โอ้สวยเว้ย
มันอยู่ใกล้กันนะเก้าหกหกเก้านะ
นี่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 
หกสามศูนย์นะ
ผมเป็นพอที่สี่แล้ว อันนี้ อันนี้พ่อตีเป็นเป็นเก้าได้นี่
แมนครับเก้าหก
อันนี้หก
แมนสามศูนย์
สามได้นี่ ศูนย์
ศูนย์ข้างล่างน่ะ
หรือนี่ศูนย์
เป็นเป็นเก้าหกกับหกสามศูนย์
อันนี้นี่ ว่าว่าไงว่าใครใครมันพ่อได้นี่
แมนครับแมนเห็นคือ้กันเลยครับพี่น้อง
เกา สามหก
สี่แปดห้า
แล้วก็ศูนย์นี่
สี่สามห้าก็ไม่รู้นะครับดูเอา
แล้วก็ คันที่ตีเป็นแปดบ่ก็เอาตัวนี้เป็นแปดน้ำนี่ เนี่ยก็ได้
อืม
แต่ว่าสามก็ชัดนี่มูนี่ เพราะนั้นหลายเพิ่นเบิ่งเป็นแนวทางเอา
แมนครับผม
เออคันที่เบิ่งไปไปหนาไปหนักก็นั่นก็คือ หาสามก็ได้ เนี่ยเป็น
อืม มันตีได้หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ
อย่างเงี้ยเรื่องที่หลายตัวแล้วถ้าคุณแล้วแต่ดวงเพิ่นนั่นแหละ
อ่าโอเคขอบคุณพ่อหลายๆเด้อแล้วแต่ดวงเด้อ
แล้วแต่ไอ้ไอ้เออแล้วแต่
พ่อให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ดวงไฟดวงมัน
ดวงไผดวงมันเนาะ
ดวงไฟดวงมัน
เดี๋ยวน้องอามสิพาลูบแป้งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ดีใจดีใจ
อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชม
มันบ่แม่นดีใจอย่างเนาะมันมาไกลเนาะน้องอามเนาะ
แมนมันมาไกลครับผม
ถึงเมื่อยแต่มาฮอดก็หายเมื่อยเด้
โอ้ยเงียผมสิมาฮอดนี่นะ
อืม
โอ้ย
ไกลอยู่เด้พี่น้อง
เอาโอเคท่านผู้ชมทั้งช่องอำพลทั้งหนุ่มอามคนเดิม
อืม
เดี๋ยววันนี้จะมาลูบแป้งตรงนี้ให้ดูเป็นแนวทางให้ดู นะครับดูเป็นแนวทางให้ดูก็ หมาไปเลยหมา <laughs> หมามาเรียกมืออ่ะนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ อ่านะครับผม
แม่นพี่น้องแม่นโอ้น้ำน้ำอบหอม
อ้าว น้ำอบหอม
หอมห่วยๆเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ตะเคียนเอ้า
โอ้ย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  ตกใจมันเปิดฝากับว่าเด่นพอยึดรอเห็นโอ้ยยึดช่องเลียเอ้ย เออ
ได้เลขเด็ดๆเด้อแม่ตะเคียนในลำตะคอง
อ่ะ
ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นหมดหนี้หมดสินมีโชคมีลาภใหญ่ๆ
แมน
ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนโลดเด้อพี่น้องเด้
อ่าเด้อ
อ น้องอามลูบแป้งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่จับตาเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้อง
อืม
นี่แหละครับคือการมาขอแท้ๆเลยนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำกันเด้อโอ้หอมน้ำอบ พ่อเลขไปน้องอาม
แปดสาม เดี๋ยว แป๊บนึง ต้องสีดน้ำอบแล้วครับอืม อืม อ่ะเดี๋ยวของมาใช้เอาบ้าง อะไร เออเออโอ้ยเดี๋ยวให้นางก่อน ให้นางตั้งท่าก่อน มาครับมาเบิ่งทั้งสองช่องมาเบิ่งมือผมเลย โอ้ หากว่าเบิ่งมือกันนะ
มีเลขตัวใด
มีบ่ล่ะควรในมือเดี๋ยว
เอาลองว่างมึง
อ่า มีบ่
สามห้า
แม่นบ่ล่ะแป้งมันแตกเลย
นี่สาม นี่นี่สาม
ใช้เอากล่องมาเบิ่งกล่องมาเบิ่ง โอ้ชอบเบิ่งเอาเด้อ ผมมาเนี่ยมันรูปแป้งโดนล่ะ แม่นบ่
แมนสามหาน้องอาม
สาม
นี่เลขสาม
เฮ้ย
ห้านี่
ตรงนี้กับกับมึงนี่อันนี้คล้ายๆ
อันนั้นก็เลขน่ะนะเป็นเจ็ดห้าน่ะ
เลขคือกัน นี่มันวะ
แม่นบ่
ศูนย์ก็ได้ศูนย์ก็ได้
เบิ่งในนี่มันคือเลขเจ็ดเนาะ อืมเลขหาบ่แม่นพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรูปมือเด้อ
เคยรูปพี่น้องมันมันหน่อย
อืม
จะสามหาน่ะชัดแห้งแห้งพี่น้องน่ะ
เออแต่ว่าเหมือนเหมือนใครเป็นสาม
แม่น
สี่มั้งสี่ถ้าว่าสี่กับเก้าเก้าสามถ้าว่าเก้าสามกับสี่สาม สี่สามห้าเก้าสามห้า
อืม แม่น
เบิ้งกับใครเก้ากับบ่หกคนนี้เก้า
เอาเลขสี่ตัวไหนเลขสี่หรือพี่น้องน่ะ
แม้น ถ้าว่าสี่กับถ้าว่าสี่กับเก้าอ่ะ สามนี่ชัด
แม่น
ถ้าว่าห้ากับหก
สี่สามห้าเด้อพี่น้องเก้าสามห้า
นี่เด้อ รูปไปเด้อนะคน
อื
รูปไปเด้อ
ม
ยังคาใจอยู่ นั่นนะคนบ่ออกอีหลี
อืม
อืมรูปไปได้นี่รูปเห็นเห็นเลยเด้นี่ อ่าผมผมจะกำมือทีหนึ่งเด้อ นั่น ออกอีหลี สี่สามเก้าสาม
เอาห้า
หาบ่มี
ห้าบ่มีเหลือสี่สามพี่น้องมาเนี่ย
เหลือสี่สามเก้าสาม
ตัดเลยมาเนี่ยสี่สามเก้าสามเอาเลยพี่น้องมาเนี่ย
นี่นะครับนี่แหละครับ นะเลขขึ้นมือ
ขึ้นมือเลยครับเนี่ย
อ่าโอเค
รูปเห็นเห็นเลยกำมือเห็นเลยพี่น้องเนี่ย
แมน
สะบัดปืดเลยน้องอามอ่ะเป็นสี่สามกับเก้าสามครับพี่น้องนี่
นี่
เอาได้ได้เลขเด็ดแล้วครับบัดเนี่ย อุ้ยงาม
งามนะควรถ้าบ่สี่สามกับเก้าสามเด้เพราะว่า
งามแห้งงามแห้ง แมนบ่สี่สามกับเก้าสาม
งวดที่แล้วนี่งวดงวดก่อนที่เขาก่อนที่มางวดนึงเนาะเขาเห็นสี่สามอยู่นั่นเนาะบ่แน่ได้ออกตามหลังเด้
บ่แน่ครับบ่แน่พี่น้อง
บ่แน่เด้ของหมู่นี้บ่แน่เด้ อืมเจ้าแม่อยู่นี่แม่นเป็นค่อนค่อนข้างสิแม่นเติบเด้
แม่นแม่นแม่น
อืมแม่นเติบเพราะว่าบางคนนี่เขาเบิ่งเขามีโชคกับเพิ่นหลายเด้ อยู่นี่เออแล้วแต่คนเบิ่งเอาเอาโอเคครับ
อืม ครับผม
ตามนั้นครับผม
โอ้ยเลขงามพี่น้อง พอสี่สามกับเก้าสามแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ไป
ไป ฮะ ที่นี่ง่ายขึ้น อ่า
อืม
เบิ่งเอาคน มาเด้อให้เบิ่งเป็นแนวทางเอาเด้อนะครับผมให้ดูเป็นแนวทางเอานะครับ เดี๋ยวเด้อนุ่มอามขอซูมกันเด้อ อืม เบิ้งเอานะครับแต่วันหนึ่งมาแท้นี่ แต่นี่นี่คือจังเบิ้งเอาอ่ะนี่นี่ควัน
มันเป็นเก่านอนแล้วนั่นนางอาม
เมียนเป็นเก่านอนเนาะ
หนึ่งเก่า
หนึ่งเก่านอน อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ชมที่เบิ้งเอานะแต่ท่านผู้ชมที่เบิ้งเอานะครับให้เบิ้งเป็นแนวทางเอานะครับ
โอ้มังนี่คือเลขงามเลยน้องอามเนี่ย
ไป
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใส่
น้องอามซุ่มเข้าไปเบิ้ง เนี่ย
อืม
ห้าสามยังอ่ะน้องอามเนี่ย โอ้บ่แม่น
เออบ่หัว เบิ่งบ่ออก <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวส่องให้ท่านผู้ชมเห็นกัน เอา เดี๋ยวผมให้ดูสักหนึ่งนาทีนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะทำได้ทำการอ่ามาเขย่า ซี เอ็ม ซี กันนะครับ ตัวนี้เบียงเบียงคือจังเป็น คือจังสีมีซีขึ้นมาเนาะ
แม่นเกือบจะเป็นซี่อะตรงนั้น
เกือบสิเป็นซีเกือบสิเป็นเจ็ดเกือบสิเป็นซีเกือบสิเป็นเก้าก็ได้ เออแต่ทุกคนสิเบิ้งเอาผู้ใดเบิ้งอันไหนก็ว่ากันไป คนนะมือผมกับเพื่อนกางเกงกาเลือกครับผมอ่า เลือกก็ไม่เป็นยังเลือกเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เนาะ อืมเพื่อให้ท่านผู้ชมเขาได้เบิ่งกันอืมได้มีโชคมีลาภเฮากันที่ซอยเรื่องอย่างอื่นมาได้นอกจาก
หาโชคหาลาภเนาะ
เรื่องหาโชคหาแมนหาโชคหาลาภไปเพิ่นเบิ่งเอา เอา โอเคครับตามนั้นนะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับตามนั้นเลยนะครับผมโอเคครับ
นี่มันคือเลขเนาะ
อะไรคุณยาที่ล่ะ ยิ้มสองคอยบอกก็ยิ้มหาว
อืมอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
แป้งตรงนี้แล้วนะ
แมน
กลับมาเบิ้งคุณพ่อท้องแลครับผมขยเงาเซียมซี่ครับผม
เขย่าเซียมซี่ครับ
กับเจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคองครับผมนะครับ
ให้ไหลสำคัญเลยน้องอามเนาะ
ไม่ของแท้
สาธุเด้อขอบุญกุศลที่สร้างมาเด้อบอกแม่ตะเคียนในลำตะคองเด้อขอโชคให้พี่น้อง ให้ได้รับโชคใหญ่โลดถือรางวัลที่หนึ่งกันโลดเนาะ
อืมมีโชคมีลาภกัน
มีโชคมีลาภกันโลด
ไม่
ออกมาแล้วครับพี่น้องเอ้า
เออ
เลขไหมพี่น้อง
เอาว่างไว้นี่ อืมเอา อีกไป สี่หนึ่ง
อืม พ่อเราเขย่าครั้งแรกได้
สี่หนึ่ง
พ่อ
สี่หนึ่งแล้วพี่น้องเขย่าจักเทียพ่อ
เออ
เอาทีเดียวพอแล้ว
อันอันอันพ่อ
เอาเทียเดียวเลยเนาะ
มันทีเดียวเลย
พ่อไปเห็น
เอาเด็ดเด็ดเลยพี่น้อง
แมน
พ่อย่างไปเห็นเลขตัวนี้ล่ะออกอีหลี
อื
สี่หนึ่งอืมโอเค
ม
ผมก็บอกผู้เดียวมัน
เอาพวกหมดแล้วเห็นทุกคันแหละ
นี่
อืม
ก็มีเลขอยู่เดี๋ยวผู้เบิ่งเลขอยู่
ไอ้
เอ้า
บักสมโอบ่
เลขมันขึ้นงามเด้
แต่ว่าแต่ว่าตะเกาเลขอัน เลขอันต้นไม้โอ้เลขบักไม้เฮานี่
นั่นน่ะควร
พ่อมันคือเลขตัวนั้นน้องอาม
แม่นเด้
คือจังเจ็ด
เอาสามตัวเลยนะ
สามห้านะควร
แมน
สามห้าสอง
เลขสมโอบ่นี่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเรียกบักสมโอเด้อ นี่ตรงนี้ก็ดูเป็นเจ็ดก็ได้ ห้าก็ได้สามก็ได้
แมนเจ็ดห้าสาม
นี่เบิ่งเบิ่งง่ายๆเป็นสองก็ได้
อืม
เห็นปะ
เนี่ยเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสองตัวนั้นน้องอามเนี่ย
เจ็ดห้า แมน
เครียด
นี่ดิ นี่เจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสอง
นี่คือหมักสมโอบ่นี่
อืม
อืมเอาโอเค
เลขบักสมโอครับพี่น้อง
แมน แมนแมนแมน
นี่ คนมาถวายเนี่ย
อืมไป
เป็นเจ็ด
โอเคนะครับผมตามนั้นนะครับ
เจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสองพี่น้องเนี่ย
ไปกว่ามั้ยเนาะ
โอ้
แมนยกแกนไว้เนี่ย แมนแมนแมน
เดี๋ยวขอเลขจักหน่อยเด้อพี่น้อง มีจังหมองขอเลขดิพี่น้อง
น้อยออกลูกครับผม
แมน
เอาครับเอาครับ จับมาไปมันเกี่ยว นี่ครับนี่มีแต่คนมาดูแปลงแล้วนะกวนนะ
โอ้เต็มเลยทุกหม่องเลยน้องอามแป้งเปื้อง
นี่จุดนี้เขาเจอกับลูกแปลงเลย
อืมลองเบิ่งมาน้องอามมีเลขไงบ่ เพิ่นคือลูบไปบ่โดนปานใด
นี่นะกวน
ฮะ มีบ่เลข
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมันคือดำๆจังสินะกวนมันคือแบบ
สาธุเด้อ เอาเลขตัวน้องอามน่ะ
โอ้ยซ่องไปใดเฮาคือคือคือสิเห็นเลขว่ะ
น้องอามเห็นเลขแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวผมผมผมขอรูปเลยนะ ผมขอรูปนะ
อืม
อืม เป็นยังไงนะควร
เอาเลขมันก็จะขึ้นตัวใหญ่ขึ้นหลายตัวแต่น้องอาม
เออ แมนอยู่
เบิ่งในกล่องมันก็ขึ้นหลายตัวแต่น้องอาม
อุ้ยเธอเบิ้งระยะไกลนะกวน
เอ้า มันคือชัด
เลขตัวไงได้นี่ไหม
ก็ตัวใหญ่แล้วนะ
ฮะ ว่าแมนก็เจ้าเห็นเฮ้ามาขอเลขว่ามา
สิมาเขียนไว้
เอออันนี้ผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่รู้เลยนะ
อื ม
เออนะครับ ไม่นะควรเก้าแปดเก้าศูนย์หรือเก้าแปดสามไม่นะควร
เก้าแปดสามเก้าศูนย์สามก็ได้น้องอามคล้ายๆเลขศูนย์เลขแปด
นี่ตรงนี้กับแปด ตรงนี้ขอรูปดีกันนะ นี่ท่านผู้ชมมันไม่ออกแล้วนะท่านผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยผมรูปแล้วเนี่ย เนี่ย
โอ้เลขอีหยังเพิ่น
ฮะ มันเป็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 นห้อยตาไม้แตกด้วยเนี่ยกวน มันเป็นร่องไม้แตกแล้วไหมเออ
ตัวนี้แม่นบ่
มันเป็นตามร่องไม้แตกได้ท่านผู้ชม ผมผมละขนลุกเลยผมขนขนขี้ลุก
แปดสองห้าแปดสามห้าบ่น้องอาม
คล้ายๆเป็นแปดเป็นแต่ว่าแปดกับเก้านี่นี่หาในชัดท่านผู้ชม
แม่นบ่ อืม
ตรงนี้ชัดเจนเลย
แล้วตรงกลางอ่ะ
ตรงกลางครับว่าสามกับเจ็ดกับหนึ่งกับว่ากันไปอ่ะบ่หัวมันเบิ่งบ่ออกนอกจากท่านผู้ชมสิเบิ่งเอง
อืม
นะครับ
แต่ข้างบนเก้าแปดสามเก้าศูนย์สามมันตัวใหญ่แฮงเนาะน้องอามเนาะ
บ่แม่นเวลาผมเห็นเลขนี่นะเวลาผมหรือผมเห็นเลขนะ คือผมที่ขนกิ้งลุกหรือว่าที่ขนขนลุกใส่หัวเลยไหม คือแบบว่าแบบ
อืม
ลุกไปหมดเลยไหมมันแบบคือจังเฮาแบบว่า เจออีหยังไอ้ยิ่งไงอลังการจังสี่ไหมเดี๋ยวมันลุกไหม
อืม
เอาโอเคครับเดี๋ยวเจ้าแม่แล้วก็ให้เองแล้วแต่ท่านผู้ชมดวงไผดวงมั่นครับผมนะครับ
ครับผม แม่นแม่นแม่น แต่ดวงไผดวงมันเนาะ
ผมกับกับช่องอภพลกับมา อ่าเบิ่งให้ทายครับท่านผู้ชมให้เป็นเป็นแนวทางกันเอา
อืม
นะครับผมโอเคครับอ่ะ
ครับผมให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับผม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง
แมน
ครับ
โอ้ยควรเลข
ให้รับชมเพื่อความบันเทิงครับพี่น้องเนาะ
เลขงามไม่ดี เลขงามไม่ดีแมนท่านผู้ชมนะครับ
โอ้เลขงาม อืม
เลขงาม แมนปะใช่ปะ
อืมแม่นแม่นงามงามงาม
แมนอยู่งามไม่ดี
เลขงามน้องอามว่าเลขงามไป
นะครับไปยับไปห้องที่นี่ เลขงามเลขงาม